รองผู้บัญชาการตำรวจเผยนายบอยยื่นข้อเสนอถึงผู้การชลบุรีตั้งศูนย์สปอสพร้อมร่วมคัดเลือกตำรวจผู้ปฏิบัติงานเองยันนายเป้สารภาพผู้การพูดวลีเด็ดจริงพร้อมยื่นกระดาษให้เขียนตัวเลขวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมพวกสิบคนร่วมกันตบทรัพย์ผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทโดยเปิดเผยว่าล่าสุดนายบอยยังคงหลบหนีอยู่ต่างประเทศกับนางสาวลัดดาวัลย์ภรรยาแม้จะมีการติดต่อประสานเข้ามอบตัวกับชุดทำงานของตนแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเข้ามอบตัวหรือไม่แต่ไม่ว่าจะมาหรือไม่ตำรวจก็ดำเนินการขออนุมัติหมายแดงคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะได้รับการอนุมัติและจะประสานไปยังประเทศปลายทางเพื่อจับกุมตัวนายบอยและภรรยาส่วนพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์วาพันสุขรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีวันนี้ไม่ปรากฏรายชื่อในรายงานตำรวจที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่ากรณีนี้จะแจ้งกับตำรวจที่มีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วซึ่งตอนนี้ยังมีอีกหลายรายชื่อที่กำลังขยายผลเพิ่มเติมโดยมีตำรวจมากกว่าสิบนายและพลเรือนมากกว่าสามคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนตอนนี้ตำรวจที่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาได้ให้การรับสารภาพแล้วทั้งหมดซึ่งได้ให้การที่เป็นประโยชน์มากคาดว่าจะขยายผลจนได้ความชัดเจนภายในสองสัปดาห์โดยต้องรอข้อมูลเส้นทางการเงินมาประกอบด้วยส่วนพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรียังให้การปฏิเสธแต่ขอทำบันทึกคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรส่งให้พนักงานสอบสวนภายในห้าวันส่วนพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตารองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองที่ลงชื่อในหมายค้นของศาลอาญามีนบุรีเข้าค้นบ้านนายบอยย่านคลองสามวาพื้นที่รับผิดชอบสน.คันนายาวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจากคำให้การของพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกว่าสาเหตุที่ลงชื่อในหมายค้นเพราะได้รับการประสานจากพลตำรวจตรีกำพลอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเมื่อมีชื่อในหมายค้นก็ต้องเซ็นรับทราบทำตามคำสั่งส่วนการตั้งชุดเฉพาะกิจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสปอสพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่านายบอยร่วมกับพลตำรวจตรีกำพลในการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมารวมถึงเป็นคนคัดเลือกตำรวจชุดนี้ด้วยตนเองเพราะนายบอยสามารถสั่งการตำรวจได้ซึ่งการที่บุคคลเหล่านี้มีอำนาจมากกว่าตำรวจก็เพราะว่ามีผลประโยชน์ตำรวจจึงให้อำนาจเปรียบเสมือนเป็นนอมินีจนมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าผู้กำกับการทุกสถานีตำรวจในกองบังคับการตำรวจภูธรภาคสองซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือนายบอยมีข้อเสนอที่ดีให้ตำรวจและตำรวจก็เห็นด้วยแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้กำกับการหลายๆสถานีตำรวจที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ส่วนที่นายเป้ให้การว่าพลตำรวจตรีกำพลพูดวลีเด็ดกับตนว่าเป้รักผู้การนะเท่าไหร่ให้เป้เขียนมาเลยพร้อมยื่นกระดาษเปล่าให้นายเป้เขียนจำนวนเงินแต่นายเป้ให้การว่าไม่ได้เขียนจำนวนเงินลงในกระดาษจากนั้นตำรวจจึงพาตัวนายเป้ไปที่ห้องซักถามและให้คุยกับนายต้นและนายบอยก่อนมีการต่อรองจำนวนเงินและนัดหมายจ่ายเงินห้าสถานที่ ส่วนเหตุผลที่นายเป้ต้องจ่ายเงินมากขนาดนั้นเพราะต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องเว็บพนันของตน และทราบภายหลังว่าเว็บพนันของนายเป้เกี่ยวข้องกับคนในต่างแดนเมื่อถามว่าเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวใช่หรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขอไม่ระบุชื่อเพราะอยู่ในสำนวน ส่วนที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองออกมาแฉว่าขบวนการตบทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าตัวผู้การชลบุรีประเด็นนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หากพบว่าเชื่อมโยงไปถึงใครก็จะดำเนินคดีทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น